Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in UK. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะปารีสอยู่ที่แถวเชลซีนะคะ ก็จะอยู่ไกลจากลอนดอนนิดหน่อยนะคะ ถ้าขับรถมาจากตัวเมืองก็ประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ว่าถ้ามาโดยรถสาธารณะก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ อาจจะต่อหลายสายหน่อย ที่นี่ปารีสก็มาที่เป็น theme park ใน UK นะคะทุกคนเขาเรียกว่า Thorpe Park นะคะ Thorpe Park Resort ค่ะทุกคนก็จะเป็น UK Attraction นะคะ คล้ายๆ Dream World อะไรประมาณอย่างเงี้ยของบ้านเราอะทุกคน แต่ที่นี่เขาก็บอกว่ามีเครื่องเล่นมากกว่า 30 เครื่องเล่นเลยนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ที่ปารีสมาก็จะเป็นช่วง Halloween เขาก็จะมีจัดงานอะไรแบบประมาณว่า The Fright Night Horror Halloween Theme หรืออะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนแต่ว่าปารีสก็อาจจะไม่ได้ร่วมจอยอะไรมากมายนะคะ ก็จะเน้นเก็บบรรยากาศ เพราะว่าปารีสมาก็ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันจะเล่นเครื่องเล่นหรือเปล่า แต่ว่าพาเพื่อนๆมาเน้นชมบรรยากาศซะมากกว่านะคะ ทุกคน เนี่ย ข้างหลังพาริสเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเมื่อก่อนตอนเปิดตัวเครื่องเล่นบางอันน่ะ สูงเป็น water park slide ที่สูงที่สุดในยุโรปเลยนะในปี 2000 อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่รู้ยังไงบ้างนะคะโอ๊ยหนาวมากเลยวันนี้ โอเค let's go หลังจากจอดรถก็เดินมาถึงทางเข้าแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะพาริสก็ซื้อตั๋วค่าเข้าคนละ
32 ปอนด์หรือราวๆคนละประมาณ 1,500 บาทค่ะ
แล้วก็มันจะมีงานหรือเครื่องเล่นแบบว่าเหมือนอีเวนต์บางอย่าง อันนั้นต้องจ่ายเพิ่ม ซึ่งพาริสไม่ได้ซื้อตั๋วตรงนั้นจ้ะคนมี map เมิบด้วยนะ เราเอาไปเผื่อก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะหลงเปล่า ที่นี่ค่อนข้างกว้าง โอ้ดูดิทุกคน เห็นไหม สูงแล้วก็ใหญ่มาก น่าเล่นนะ แต่ปารีสไม่ไหว ช่วงนี้ มีปัญหาเรื่องความดันนะทุกคนปารีสกลัว นอนก็น้อยด้วย ไปดูบรรยากาศก่อน
You wanna look at the app?
เขามีแอปด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไหนแนะนำหน่อยค่ะ คุณบอส คุณบอสบี้
Oh, yeah.
อ้าว ก็จะมีเวลาต่างๆ เครื่องเล่นต่างๆ เนาะ ว่าเราสนใจอะไรยังไงบ้าง มีโชว์ต่างๆด้วย ในแอปเขาก็มีบอกด้วยนะคะ ว่าเครื่องเล่นไหนต้องคิวกี่นาทีนะคะ ทุกคน เยอะแยะไปหมดเลย ที่นี่ค่อนข้างจะ popular เนอะดูจากแบบว่า <laughs> จำนวนคนมาแล้ว แล้วก็ดูจากจำนวนคิวนะคะ โอ้ทุกคนเห็นปลาฉลามเปล่า
น่าจะคือล็อบบี้โรงแรมนะ
เข้ามาในโซนนี้ทุกคนก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบว่าต่างๆ มีโซน coffee ร้านอาหารมี shop ต่างๆ ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าโซนที่เป็นโดมที่นี่เป็นรีสอร์ทด้วยนะ สามารถที่ว่าจะมานอนพักในนี้ได้นะคะ มันเป็นโรงแรมด้วย ทุกคนที่จับตุ๊กตาแบบเป็นคนน่ะ คนละ15 ปอนด์ทุกคน แล้วก็ ถ้าจับได้ตัวนี้ก็เอาออกมาเลยปลาเปอร์อะไรเนี่ย ลูกบอลเนาะ15 ปอนด์ How much is weight limit?
So the weight limit is 125 kgs over here. But if you want the big shark, the prices, you have three different prices. So the one is only one big shark if you want the shark, or else you can take three inflatables, or else you can take, you have a soft toy underneath if you go inside.
อ๋อ อ๋ อ
So you can take a soft toy and with that you can take two of inflatables. So it's up to you.
I see. อ๋อโอเค Thank you so much.
สู้ๆลูก อยากเล่นมากเลยอ่ะ น่าสนุกมากอ่ะ
ทุกคนเขาก็บอกว่าถ้าจะเอาตัวใหญ่ก็ให้ได้หนึ่งตัว ลูกบอลได้สามลูก แต่ว่าถ้าเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาได้ตุ๊กตาตัวเล็กหนึ่งลูกบอลสอง ทุกคนบรรยากาศโดยรอบทุกคน นี่เดินมาปารีสก็เจอเครื่องเล่นต่างๆ มีโซนเด็กๆ ตัวเล็กด้วยแล้วก็อันนี้ก็น่าเล่น เฮ้ย เห็นไหม จะมีเรือให้นั่งลงมา แล้วก็เป็น water park ลงมาเล็กๆ โอ้ยแค่นี้ก็เสียวแล้วว่า โอเคไปกันต่อทุกคนมันมีตั้ง30กว่า เครื่องเล่นนะคะ มาอย่าง ก็ดี คนน้อยดี ไปเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันทุกคนดูคนน้อยๆดี น่ากลัวมาก
รถไฟส้มๆ อันนี้ก็น่าเล่นทุกคนดูแบบว่า จุกจิกน่ารักน่ารัก ดูไม่น่าหวาดเสียวเกินไปสำหรับปารีสนะคะ แต่ว่าอีอันสูงๆนั่นปารีสขอผ่านค่ะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ มันน่ากลัวดูดิ ไม่เอา
The Miller and Carter. Niall was at home alone with the boys.
ต่อไปเราไป Flying Fish กันค่ะทุกคน อันนี้เขาบอกว่าเวลารออยู่ 20 นาที นี่นะคะ
We want you to have fun, but
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป
let you know about some important
เราเล่นอะไรแบบว่าเล็กๆ น่ารักก็พอเพื่อนๆเขาบอก the front
ได้นั่งหน้าสุดจ้า
ไม่พอแล้ว
Five, four, three, two, one. Thanks for riding detonate. Unclip your safety belt. Push that shoulder harness up. If it doesn't open up right away, hit the full push. And it'll set it off free. Oh, and don't forget your bag. It can't wait to see y'all again soon. And just fireworks go. A warm welcome to our next guest.
ทุกคน theme park ที่นี่ใช่ป่ะมีเยอะ แต่ว่าอะไรอะไรก็ช้าดูดิ เนี่ยพาริสรออะไรนานมาก เพราะว่าอะไรอันเนี้ยดูดิกว่าจะขึ้นไปช้ามากเลยกว่าจะถึง เหมือนเต่าเลย อันนี้รอ 40 นาทีทุกคนชื่อ Detonator แต่มันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะปารีสไม่คิดว่าจะไหวอ่ะ จะเล่นเหรอ ไม่เอา
It ain't 40 minutes, there's no way.
อันนั้นมีเป็น volcano ด้วยทุกคนวู้มี volcano ข้างบนอะว้าว Halloween people เขาจะมีโชว์ที่นี่หรือเปล่า ตอนนี้4โมง5นาทีแล้ว 10 5นาที
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้อะไปตรงโซนที่เขามีโชว์แบบว่า Halloween theme ใช่ไหมทุกคนแบบเป็นการแสดงแต่ว่าไปช้าโชว์ก็จบแล้ว แต่ว่าเป็นช่วง meet and greet กับนักแสดงก็เลยโชคดีนิดหน่อยที่แบบว่าเออได้เก็บ footage ได้ถ่ายรูปคู่มานิดหน่อยนะคะเพื่อนๆอุ้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะ ดูดิความสูง แต่น่ากลัวปารีสแบบนอนน้อยอะช่วงเนี้ย จะเป็นลมบ่อยหน้ามืดบ่อยปารีสคิดว่า <laughs> ไม่ไหวแน่เลยอะ
เสื้อน่ารักมาก
คนเจอ hoodie หมีน่ารักมากเลยอะ เป็นแบบว่า <laughs> เป็นหมีแบบ murder murder แต่ราคาแบบว่าแรงใช้ได้เลยอะ เนี่ย 70 ปาว 2,000 กว่าบาททุกคน ก็มีของที่ระลึกเยอะอยู่นะสำหรับที่นี่นะคะทุกคนนี่มีของที่ระลึกสำหรับคืน Fright Night นี่ด้วยนี่ อู้เข้าธีมฮาโลวีนเลยทุกคน นั่นอะไร Chainsaw chainsaw
มันมีเสียงด้วย
เหรอ
70 pound is baby 3,000 บาท
นี่ทุกคนบอกให้กดมีเสียงด้วยแต่ไม่รู้มันเปิดใช้ยังนะ ไม่เห็นมีเลย มันยังไม่เปิดมั้ง อ๋อ เราต้องเปิดปุ่มนี้ก่อนเนาะ ทุกคนอันนี้ลูกบอลหนึ่งลูก3 ปอนด์สองลูก5 ปอนด์นะ ก็ลูกละ3 ปอนด์ก็ประมาณ130 140 บาท นี่ ให้โยนให้ลงไอ้ถังนั้นแล้วก็จะได้ตุ๊กตุนตุ๊กตาทุกคน ไอ้นี่น่ารักนะเนี่ยสล็อตมีน่ารักทุกอย่างใน park เนี้ยนะ เชื่องช้าไปหมดทุกอย่างเลย ฝั่งนู้นก็จะมีกล้วยใหญ่ ไม่รู้กล้วยหรืออะไร
เอาใจช่วยปารีสด้วย โอ้ย โอ้ย
Almost.
อ่ะ อ๋อ To the edge.
No, I want the one on the left.
And the higher the higher
I see.
1, 2, 3, 4, and 5.
Oh.
That's a vegan pumpkin.
1 1 2 1.
If you want to try it up, 3 away from large, 11 away from giant. You can buy two of them ducks, add all your ducks together,
Coca duck.
up, or you can choose a native
อ๋อ
Each duck have the different number
I see.
at the bottom.
โอ้ยโอ้ยดูนี่ ดูนี่ทุกคน
ทุกคนลูกบอลนี้อย่างเท่เลยอ่ะ เท่มาก
We're thrilled to have you here for the grand opening of our big bad 4th of July fireworks. We call it red, white, and gold. <laughs> Oh, now let's find that detonation button. Oh, my bad.
Yeah.
เขาปามีดทุกคน ตอนนี้มาถึงโซน Walking Dead แล้วเพื่อนๆ เย่
คือโซน VIP ที่แบบว่าเป็น VIP event นะมันมีทั้งหมด 4 VIP event นะคะ เกี่ยวกับแบบว่า Horror The Fright Night อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ต้องจ่ายเพิ่มอีเวนต์ละ 10 พาวนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือว่ามันจะเป็นspecial event นะคะ ก็ 10 พาว 10 พาวนะคะ ทุกคน extra เดี๋ยวเราไปเข้าคิวกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะเพื่อนๆ ทุกคนเมื่อกี้เข้าไปเหมือนบ้านผีอะไรเงี้ย ก็จะมีคนแต่งตัวมาหลอกเรา แต่เขาไม่ให้ถ่ายคลิปอะไรเงี้ย เออแต่ก็ตลกดีอะสนุกดี อันนี้แหละทุกคนที่ตอนปี 2000 มันเปิดตัวถือว่าสูงที่สุดในยุโรปเลยนะคะ สูง 85 เมตร มัน 5 minute waiting 5 minute waiting
So now? <laughs> Are you crazy?
No. We still have time to dry ourselves.
เข้าใจแล้วทำไมตอนนี้คนน้อยเพราะว่ามันมีป้ายเขียนว่าเปียกแน่นอนเปียกแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเปียกโชกอะทุกคน คนก็เลยไม่ค่อยเล่นมั้งเพราะว่ามันเย็นแล้วอะไรเงี้ยเขาคงกลัวหนาวอะไม่เป็นไรเปียกก็เปียก
นี่นะคะ เมื่อกี้เราเล่นอันนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยลงมาแบบว่าน้ำแบบสุดยอดมากเปียกทั้งตัวเลยอะเพื่อนๆ แต่แบบสนุกดีอะ <laughs> พอดีมันไม่มีคิวก็เลยลองดู อ๋อ
What? Coming down, come. Come slow, come slow.
อ้าวโอ้ทุกคนเมื่อกี้แหละแบบนี้เลย แล้วปารีสก็เปียกเลย เดี๋ยวเราไปเป่าตัวกันในบ้านนี้นะคะ เขามีบ้านให้เราเป่าตัว
Where we go?
เพราะว่าเราลงมาแล้วเราเปียกทุกคน 5 พาวเลย
Oh, I'm dry.
อ่ะ งั้นเข้าพร้อมกันเฮ้ยเข้าไปแล้วอุ๊ยเราต้องทำให้ตัวเราแห้งทุกคน
อ่ะ อันนี้อันสุดท้ายไม่มีคิวเลย เล่นซะหน่อยก่อนกลับจ้า หวังว่าอันนี้คงไม่เปียกอีกนะเพื่อนๆ
เห็นไหม
Yeah.
คนสนุกมาก สนุกมากเลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะก็ออกมาแล้วแล้วก็อยู่ที่ The Last Call Cafe แล้วปารีสก็ได้โค้กมีชื่อลิซ่าด้วยเห็นไหมล่ะ นี่ อยู่จนจะปิดเลยจ้า
ค่ำคืนนี้ล่ำลาไปอย่างจริงจังสักทีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ